สาม
คุณมันน่าไม่อาย
น้องสาวทำไมพูดแบบนั้น ผมมาเยี่ยมปู่ผมผมน่าไม่อายตรงไหน
ที่นี่มีผู้อาวุโสแซ่หลิวไหมคะ มีไหม
ปู่ผมใช้แส้ของภรรยาคุณย่าผมแซ่อะไรนะครับ
แซ่สือ
แซ่สือ
เขาเป็นพวกต้มตุ๋นทำไมถึงเชื่อที่เขาพูดเล่า
คุณอธิบายมาเลยนะผมต้มตุ๋นอะไรกันน่ะ
ขายอาหารเสริมต่างจากนักต้มตุ๋นตรงไหน
พวกพี่สาวครับผมขอให้พวกคุณซื้ออะไรไหม
ไม่เลย
แถมยังให้ฟรีด้วย
นั่นเห็นไหม
พี่สาวเหรอไม่อายปากบ้างหรือไงปู่ฉางเซิงบอกเขาไปสิคะว่าไม่ใช่ปู่ของเขาอะ
ปู่เป็นปู่ผมใช่ไหมฮะ บอกเธอเลย
ใช่แล้ว
ผู้อาวุโส
เออช่างเธออาจมีการเข้าใจผิดกันน่ะ ผมมาที่นี่เพื่อแบ่งปันเรื่องราวแบ่งปันของดีๆกับผู้อาวุโสช่วยให้ฝันของปู่ที่อยากอายุยืนจนได้ลงกินเนสบุ๊กเป็นจริงใช่หรือเปล่าล่ะครับ ใช่ไหม
ใช่
ผมอยากเดินจับมือเขาไปสู่อนาคตที่สดใส ใช่ไหมครับ
ใช่
อนาคตคืออะไร
มีชีวิตมีอนาคต
อนาคตคืออะไร
มีชีวิตมีอนาคต
ได้
ผู้อาวุโส
ส่งมาค่ะ
ฮะ เออ
อาจารย์
โอ้ เซลเมย
ไอ้นักต้มตุ๋นนั่นแอบเข้ามาอีกแล้ว รอคนอยู่ในห้องกิจกรรมรีบไปจัดการเขาเลยค่ะ
เจ้าหนุ่มคนนี้เข้ามากับอาสาสมัครมีจดหมายแนะนำและลงทะเบียนแล้วไล่เขาออกไม่ได้จริงๆดูสิเนี่ย
จดหมายแนะนำ
ขอดูหน่อยค่ะ
บันทึกการเข้าเยี่ยมบ้านแสงอาทิตย์